ในเรื่องราวล่าสุดในแอนิเมชันของดินแดนแห่งพรหมยุทธ์การปรากฏตัวขึ้นของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์นั้น มันช่างน่าตกตะลึงอย่างมาก ในภาพสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียด โดยเฉพาะการกลับมาของเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์ และศิลปะการต่อสู้ครั้งแรกของพวกเขา ทุกคนมีวงแหวนวิญญาณทั้งหมดแปดวงด้วยกัน นิ่งหลงหลงและ Tan San ทั้งสองคนยังมีวงแหวนวิญญาณหนึ่งแสนปีอีกด้วย Tan San ยังมีวงแหวนวิญญาณสีแดงสี่วง ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทุกคนจากเมืองเทียนโตและซิงหลัว หรือคนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ เมื่อพวกเขาได้เห็นวงแหวนวิญญาณของเจ็ดประหลาด พวกเขาตกใจทันที พรหมยุทธ์กระบี่วายุที่ตาบอดก็ตกใจกับเขาด้วยเช่นกัน ในผองเพื่อนของพวกเขาที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ Tan San หลังจากที่ Tan San ได้แสดงรูปร่างวงแหวนของเขา ทุกคนในนี้ตกตะลึงอย่างมาก ในแอนิเมชันเพื่อให้การแสดงของทุกคนออกมาอย่างง่ายขึ้น ดังนั้นเพียงแค่ใส่ทั้งหมดในช็อตเดียวกัน ในความเป็นจริงมันยังชัดเจนมาก Tan San สามารถเติบโตเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์ได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปี ก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนประหลาดใจอย่างมาก พวกเขาไม่คิดว่า Tan San จะได้ครอบครองวงแหวนวิญญาณแสนปีถึงสี่วงด้วยกัน ในโลกใบนี้ยังไม่มีใครเคยทำได้เลย นอกจาก Tan San หลังจากทุกคนในเหตุการณ์ได้เห็น Tan San แสดงให้เห็นวงแหวนวิญญาณหลายแสนปีแล้วทำให้ดึงดูดสายตาทั้งสิบสองคน พวกเขาคือห้าคนจากจักรวรรดิวิญญาณยุทธและอีกเจ็ดคนจากจักรวรรดิเทียนโตและซิงหลัว ในอาณาจักรวิญญาณยุทธนี้ เจ้าสำนักเสือดำและหัวหน้าสำนักดาบวายุ พวกเขาช่างโง่เขลามาก ที่เข้าโจมตีพวก Tan San ก่อนที่จะได้เห็นวงแหวนวิญญาณทั้งหมดของเจ็ดคน ถึงแม้หัวหน้าสำนักดาบวายุจะมองไม่เห็นก็ตาม ใต้ผ้าขาวนั้นดวงตาของเขาจะเป็นเช่นไร แต่เขายังจ้องเขม็ง ส่วนเจ้าเมืองซีหลู กลัวว่าเขาจะเสียใจอย่างมาก ที่เขาได้เลือกเข้าข้างผิดฝ่ายแล้ว วลีของเขานั้นคือ ทุกอย่างในโลกนี้มีไว้เพื่อผลกำไร มันช่างน่าขำจริงๆในตอนนี้ ดวงตาของเสี่ยเย่ได้เบิกกว้างขึ้น เขาแทบจะไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของเขาเลย การปรากฏตัวของเจ็ดประหลาด มันทำให้เสี่ยเย่ประหลาดใจอย่างมาก ไม่ต้องพูดถึงกับการได้เห็นรูปร่างวงแหวนวิญญาณของ Tan San ส่วนเยี่ยนยังทำสีหน้าก่อกวน ดีหน้าที่ Tan San ไม่ฆ่าเขา เยี่ยนยังคงทำหน้าดูอยู่ มาดูสีหน้าทั้งเจ็ดคนจากเมืองเทียนโตและซิงหลัวกัน สามอาจารย์เก่าของโรงเรียนเทียนโต เป็นเวลาที่ยาวนานแล้วที่พวกเขายังไม่เคยเห็นเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของเหล่าอัจฉริยะ วงแหวนวิญญาณแสนปีนั้นไม่ได้หามาได้ง่ายๆ แต่สำหรับ Tan San แล้ว เขาใช้เวลาเพียงแค่สี่ปี ในการหาวงแหวนวิญญาณแสนปีมาเพื่อครอบครอง ใครดูแล้วไม่แปลกใจบ้าง ราชาแห่งเมืองซิงหลัว ใต้เหวยซือและจูจูหวิน พวกเขายังอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ การกำหนดค่าวงแหวนของ Tan San นั้นแผ่วพราวเกินไป นอกจากนี้พวกเขายังเห็นการเติบโตของใต้มู่ไปและจูจูชิง พวกเขาทั้งสองยังตกใจ แต่ในใจพวกเขากลับมีความสุขอย่างมาก เสียเปิงได้พบเจอกับอาจารย์ของเขา Tan San พวกเขาทั้งสองคนไม่ได้เจอกันมานานหลายปีแล้ว ดวงตาอันเรืองแสง เห็น Tan San มีพลังอย่างมาก เขายังมีความมั่นใจ การกำหนดค่าวงแหวนวิญญาณของ Tan San ได้เปิดตัว พวกเขาทั้งสิบสองคนได้ช็อกไปพร้อมๆกัน แต่สำหรับพรหมยุทธพิชิตมาร เขากลับรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก คราวนี้การต่อสู้เริ่มยากขึ้นแล้ว ทำให้เขาดูสนุกสนานมากขึ้น กับการที่จะได้ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งอย่างมาก ดูความอัจฉริยะของ Tan San เขาตื่นเต้นเกินคำบรรยาย พรหมยุทธพิชิตมารเอง เขาไม่มีวงแหวนวิญญาณหนึ่งแสนปี แต่ Tan San คือวิญญาณพรหมยุทธ์ แต่เขากลับมีวงแหวนวิญญาณแสนปีถึงสี่วง แค่นี้ก็พอแล้ว ช่องว่างการต่อสู้ระหว่างทั้งสองคน แต่พรหมยุทธพิชิตมาร เขาคิดอย่างไร้เดียงสาว่า Tan San คือวิญญาณพรหมยุทธ์ ไม่ใช่อัครพรหมยุทธ์แบบเขา พลังวิญญาณนั้นมีความแตกต่างกับเขามาก ช่องว่างนี้เพียงลำพังแล้ว วงแหวนวิญญาณแสนปีสี่วง จะไม่สามารถเอาชนะเขาได้ เพราะพรหมยุทธพิชิตมาร เขาได้ประเมินความแข็งแกร่งของตัวเองสูงเกินไป เป็นการดูถูก Tan San อย่างมาก พรหมยุทธพิชิตมาร เขายังโม้อยู่ตลอดเวลา ที่เขาอ้างว่าเขาไม่เคยเป็นคนล้มเหลว และยังไม่เคยแพ้ใครมาก่อน คราวนี้เขาจะแพ้ให้กับ Tan San หรือไม่